ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านจาน โรงเรียนบ้านจาน ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลหนองเหล็ก อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต1 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีเนื้อที่ 14 ไร่ 4 งาน 79 ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการ 3 หมู่บ้าน ดังนี้ บ้านจาน หมู่ที่ 1 บ้านโคกฮะ หมู่ที่ 6 และบ้านโคกลาว หมู่ที่ 18 วิสัยทัศน์โรงเรียน โรงเรียนบ้านจาน จัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ครูมีคุณภาพตามมาตรฐานวิชาชีพ บริหารโดยยึดหลักธรรมาภิบาล เน้นกระบวนการมีส่วนร่วม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิต พันธกิจของโรงเรียน 1. จัดการศึกษาให้ผู้เรียนทุกคนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา 2. ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 3. ส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานวิชาชีพ 4. พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีคุณภาพและประสิทธิภาพ 5. ส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ปรัชญาโรงเรียน ปัญญา โลกัสมิ ปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก คำขวัญโรงเรียน รู้หน้าที่ มีวินัย ตั้งใจศึกษา อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้งาม เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม สีประจำโรงเรียน สีเขียว สีเหลือง โรงเรียนบ้านจาน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 11 คน นางวิไลลักษณ์ภูเขียว ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจาน นางวราพรสายแก้ว ครูชำนาญการพิเศษ นางเดือนเพ็ญภูเขียว ครูชำนาญการพิเศษ นางสาวมุทิตาไหมทอง ครูชำนาญการ นางสาวพันนีกิ่งจันทร์ ครูชำนาญการ นางสาวบุษบงทราจารวัฒน์ ครูคศ1นางสาววิภาพรทวีศักดิ์ ครูคศ1นายอาคม ชัยศรี ครูคศ1นายสุรศักดิ์สุขอยู่ ครูอัตราจ้าง นางสาวอัมพารอบรู้เจน เจ้าหน้าที่ธุรการ นายสำรวยจันหอม นักการภารโรง ปัจจุบันโรงเรียนบ้านจาน เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 124 คน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านจาน ได้จัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยได้ดำเนินการโครงการกิจกรรมอย่างหลากหลาย มุ่งส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนเน้นการปฏิบัติ Active Learning ให้ผู้เรียนผ่านกระบวนการคิด ปฏิบัติจริง เพื่อนำไปสู่การพัฒนาและยั่งยืน ตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา ให้นักเรียนมีส่วนร่วม ครูรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล ดำเนินการตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน รวมทั้งร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำผลที่ได้มาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านจาน ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ สถานศึกษาที่ได้รับผลคะแนนการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์ ระดับดี โรงเรียนบ้านจาน เป็นสถานศึกษาที่มีผลการพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ระดับดีเยี่ยม ตามโครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทย เด็กไทยวิถีใหม่ อ่านออกเขียนได้ทุกคน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านจาน เป็นโรงเรียนที่ได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาเรียนรวม ด้วยการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP ปีการศึกษา 2565 ครบ 100% ในระดับดีเยี่ยม โรงเรียนบ้านจาน ขอน้อมนำเอาพระบรมราโชวาท ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร ณ วิทยาลัยวิชาการศึกษาประสานมิตร 12 ธันวาคม 2512 ความตอนหนึ่งว่า งานด้านการศึกษาเป็นงานสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งของชาติ เพราะความเจริญและความเสื่อมของชาตินั้นขึ้นอยู่กับการศึกษาของพลเมืองเป็นข้อใหญ่ จึงต้องจัดการศึกษาให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น